ยำบ้างเนาะ
พัก พักกินข้าวจะไม่เราต้องรีวิวอาหารด้วยของเรา
โอเคพี่น้องวันนี้มากิน
วันนี้
after ยำนะครับพี่น้อง
มันจะมีหลายสูตรนะคะ ที่นี่สมมุติว่าถ้าใครกินปลาร้าก็เบิ้ลเบิ้ลปลาร้าไปได้เลย หรือว่าบางคนกินน้ำปกติไม่ใส่ปลาร้าก็มี
อืม อ่า
หอย
อย่างพี่เบิร์ดไม่กินไปแล้วก็เหยียบมาทางนี้โอเค
กินได้นะ
กินได้แต่ว่าเบรกช่วงนี้แกเบรก
แต่ช่วงนี้เบรก
เบรกดูแลลำไส้นิดหน่อย
ดูแลลำไส้ <laughs> ลำไส้แปลกๆช่วงนี้
แต่คนเราบางทีมันจะมีช่วงกินบ้างไม่กินบ้างเรื่องพวก
เฮ้ย พี่เป็นคนที่กินทุกอย่าง พี่เป็นสายสายกินนะ คือถ้าเกิดแบบ
ใช่หมายหมายว่าอาจจะบางคนอาจจะเลี่ยงเป็นช่วงเป็นช่วงเพื่อดูแลรักษาสุขภาพ
อืมอืมอืม ถูก
ผมก็เคยเลี่ยงปลาร้าเลี่ยงพริกเหมือนกันช่วงหนึ่งอ่ะ
แล้วแต่ว่าช่วงนั้นเป็นยังไง ช่วงนี้ลำไส้ไม่ค่อยดีก็จะกินอะไรที่ไม่เผ็ดมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เรา ถ้าเกิดไปไปขอนแก่นอย่างเงี้ย เราจะกินอะไรดีอะส้มตำเหรอ มีร้านแนะนำไหม
ส้มตำ โอ้ยเยอะมากเลย
เออ อยากไปอะ
หลายแห้ง อืม
แต่ว่าตอนบิ๊กอยู่ฟินแลนด์หาอาหารแบบเผ็ดๆกินยังไงอะ
หายากมาก
แล้วกินอะไรอะ
ก็กินอาหารบ้านเขาแล้วก็บางทีก็
อาหารบ้านเขาเป็นไง เป็นแบบ ซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
สเต็ก ไม่
เป็นเนื้อเหรอเนื้อสัตว์
เป็นแป้งก็ลืมอันนี้อยู่นี่
ไอ้เช็คก่อน เป็นแบบ
เป็นเนื้อชิ้นใหญ่ๆทอดแล้วก็
ขนมปังพาสต้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ขนมปัง ขนมปังแล้วก็เป็นพวกมันมันต้มอ่ะ
โอ้โห
ที่เป็นก้อนเราบดอ่ะ
ไม่เลี่ยนตาย
แต่ว่าผมก็มันมีร้านไทยอยู่ไงผมก็ไปสั่งอาหารมาทำเองมาแบบว่ากะเพราบ้างกะเพราหมูสับบ้างอะไรเงี้ย
อ่า อืม อร่อย อ๋อทำอาหารเองเหรอ
แซ่บปะ ทำเอง
อุ้ย ฮะ อืม เมื่อกี้เห็นรูปลูกอ่ะ หน้าเหมือนบิ๊กมาก
เหมือนไหม
เอาเวลาไหนดูแลลูกครับ ทำงานหนักขนาดนี้
แต่ก่อนก็ดูแลช่วยกันกับ กับป้าบ้างกับอดีตภรรยาบ้างแต่ว่า
อืมอืม
ในเวลานี้
เราทำงานใช่ไหม
ทำงาน
อืม
ก็พอ
โทร
แวะหา
อ่า เจอบ่อย
เจอบ่อยแหละ
ยังไงก็คิดถึงอยู่แล้วเนาะ ลูกเป็นกำลังใจมากๆใช
คือยังไงก็ลูกก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราอยู่แล้วแค่พาทำงานบางที
่
บางทีลูกเขาอาจจะเข้าใจเราแหละว่าอนาคต
อืม
เขาโตมา
เออ พ่อขยันขนาดไหนเนาะ
เขาคงจะรู้อยู่แล้วเนาะ
อืม
เพราะทุกอย่างมันก็ถูกบันทึกในโลกออนไลน์
ใช่
อืม
เราก็จะพูดถึงเขาได้ตลอด ถ้าเกิดเขาอยากจะดูเราก็จะแบบ
ใช่
เออ รักลูกขนาดไหน นี่นี่กี่ขวบสองคน
ใช่ครับ คนแรกสี่ขวบแล้วคนที่สอง
อืม
จะปีหนึ่ง
อืม
ตุลานี้เมื่ออีกไม่กี่เดือนเนี่ยอีกสองเดือนนี่แหละครับ
อืมอืมอืม
จะปีหนึ่งเดือนสองเดือนนี่แหละ
เดี๋ยวเข้าโรงเรียนก็สบาย
ตอนนี้เข้าอนุตอนนี้เข้าอนุบาลหนึ่งแล้วคนโต
อืม
ครับก็เป็นพี่สาวพี่สาวของ แม่เขานั่นแหละเป็นคนดูแล
คนหนึ่งอืมช่วยดูแลกันนะคะ
ดูแลก็เขาดูแลดีอยู่แล้วแหละหายห่วงเลย
เออ ดีมาก
เราก็ support
เราก็ทำงานหนักไปค่ะส่งลูกเรียน
แต่เราก็ดูแลได้นะแต่ว่าพูดถึงว่า
อืม ไม่แต่เราอะต้องเข้าใจเพราะว่าเราอะเวลาไม่มีไม่มีจะนอนแล้ว นึกออกไหมแต่ว่ายังไงเราก็ต้องแบ่งเวลาหมายถึงแบบให้เขาเห็นหน้าเราทุกวันเอา FaceTime หรือว่าโทรหาให้เขาได้ยิน
แบ่ง แล้วก็มีช่วงไปเที่ยวห้าวันบ้างสิบวันบ้างมีสัปดาห์หยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย
เออ ช่วงที่พักก็จะพาลูกไปเที่ยวอืม
ถูกต้องเพราะว่าผมทำงานผมก็เลือกเลือกวันหยุดอยู่
ค่ะ
เดือนหนึ่งสามสิบวันหยุดสักเจ็ดวันดีไหมพาลูกไปเที่ยวดิสนีย์ไหมอะไรนู่นก็คือมีแผนอย่างนี้ด้วย
อืม
ใช่ครับ
เมื่อก่อนนะพี่ทำงานสามสิบวันไม่มีวันหยุดนะ
อืม
ตอนตอนสมัย
สมัย power แบบ
เด็กๆสมัยวัยรุ่น
อืม
ก็คือมีแรงก็รับทุกอย่างทำทุกอย่างวันละหลายงานเหมือนกัน
วิ่งเหมือนกัน
อืม แต่สมัยก่อนเงินไม่ดีเท่าตอนนี้นะ เดี๋ยวนี้ดีกว่าเยอะ
เลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวนี้เยอะเดี๋ยวนี้แบบโหมันมีอะไรให้ทำเยอะมาก
อืมจริงๆทุกวันเนี้ย คำว่าโซเชียลเนาะทุกอย่างสามารถสร้างรายได้ได้หมดเลย
จริง
ไม่ใช่แค่ว่า คือไม่ใช่ไม่ได้อยู่ที่หน้าตาไม่ได้อยู่ที่ความสวยหล่อมันอยู่ที่ความสามารถด้วยตัวเนี้ย
อ่ะ ใช่อยู่ที่ความสามารถเราก็แบบเขาทำถูกใจหรือเปล่าพูดอะไรแล้วมันแบบโดนใจแฟนๆที่ดูอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยทำคอ่นเทนต์ยังไงอย่างนี้อยากแบบบิ๊กเคยแบบ
ใช ใช่ครับ
เหมือนให้กำลังใจแบบแฟนๆบ้างไหมแบบหลายคนอาจจะอยากแบบว่าเฮ้ยอยากมีงานอยากแบบหารายได้หรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่มีกำลังใจเลยอะไรอย่างนี้
คือผมก็แนะนำเขาตลอดนะว่า เอฟ ซี ที่ที่ดูอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ช่องทางไหนที่ผมแบบว่าแนะนำได้คือหนึ่งคุณเป็น creator คุณได้เงินจาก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 โซเชียลมีเดียก็
อืม
ทำอย่างนี้นะเธอลงคลิปอย่างนี้เธอได้เงินนะ
อ่า
ก็มีหลายหลาย สิบถึงถึงเป็นร้อยชีวิตแหละที่ที่เขามีรายได้จาก
ที่เขาเริ่มต้นเหรอที่จากที่บิ๊กบอก
ใช่ ใช่
ว้าว
แล้วก็คนคนที่อยู่ในคนที่อยู่ในบริเอ่อรอบข้างเรารอบเอ่อบริเวณรอบข้างเราเป็นญาติพี่น้องเราหรือเพื่อนเราเนี่ย
อืมอืม
เราก็แนะนำเขาว่าเธอเปิดเพจสิเธอทำนี่สิเดือนหนึ่งเธอได้หลายหลายหมื่นนะ
เออเออ ทำตามความสามารถของตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตามความถนัด
ใช่ ใช่
อืม
ตอนเนี้ยคนที่ผม แนะนำเขาทำเกี่ยวกับโซเชียลเนี่ยเขามีบางคนเขามีบ้านเป็นหลัง
อืม อุ้ยดีใจ
มีรถหรูมีบ้านหลังโตมีชื่อ
เขาก็ต้องรักเรามากเลยนะอย่างเงี้ย
ก็ไม่รักก็มี
<laughs>
ไม่รักก็มีพี่
ไม่ได้นะเราทุกคนต้องรู้
ไม่ เราทำไปเราไม่ได้หวังให้เขามารักเราหรอกเราหวังแค่ว่าโอเคเราเขาเห็นเขาลำบากเนาะ
อืมหวังดีหวังดี ช่วยเหลือ
งั้นเธอก็เอาเวลาที่เธอไร้สาระไปทำคลิปวิดีโอสิ
โอ้เออก็จริงนะใช่
ทำคอนเทนต์สิ ทุกวันนี้ก็พากันสบายกันหมดแล้ว
เราก็ต้องหารายได้อะเนอะทุกวันนี้แบบทุกคนก็ต้องแบบทำอาชีพอะไรต่างๆได้แล้วอันเนี้ยก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งเนาะสำหรับพวกแบบ creator YouTuber อะไรอย่างเงี้ยที่คนทำเยอะมากๆจริงๆเริ่มต้นจากอะไรก็ได้คือหลายคนบอกว่าเอ้ยฉันก็พูดไม่เก่งฉันก็ไม่รู้มีคอนเทนต์อะไรฉันจะแบบเอ้ยฉันเริ่มด้วยอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยมีคนมาปรึกษาบิ๊กว่า
ใช่ ใช่ ใช่ครับ จริงๆครับพี่น้อง ครับ เยอะมากแต่ว่าแต่ก่อน
แต่ละคนมัน character ไม่เหมือนกัน
แต่ก่อนนะก็ก็ให้คำปรึกษานะ
อืม
พอหลังมาก็เริ่มเริ่มเหนื่อยแล้ว
ให้เยอะทุกคนขอ
ให้เยอะก็ก็อาจจะพูดทีตรงนี้ได้สดแล้วก็ฟังไปฟังเลยถ้ารายบุคคลก็เหนื่อยหน่อยก็อาจจะไม่พูดเพราะว่าบางทีเราเวลาเรามันน้อยจ้ะเนาะ
เออ อืม ใช่ แต่ว่าที่สำคัญนะที่พี่วุ้นบอกบิ๊กว่าการดูแลตัวเองมันสำคัญมากหลายคนที่ชอบถามว่าแบบพี่วุ้นแบบเอออายุมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยดูแลตัวเองยังไงอะไรอย่างเงี้ยสุขภาพก่อนสุขภาพภายในพักผ่อนก่อนออกกำลังกายเลือกทุกอย่างไม่เครียดอย่าเครียดจริงๆพี่มีช่วงเครียดนะ
อืม อืม
แต่ว่าก็ไม่มีคนเห็นนึกออกปะแบบว่าเออช่วงที่เราเครียดเราก็แบบรู้สึกแบบสภาพไม่ได้อะเคยเครียดไหมส่องกระจกตัวเองหน้ามันไม่ใช่อย่างนี้นะหน้ามันไม่ไม่ fresh นะ
ครับครับ ครับ เครียด คือเครียดมันออกเครียดออกสายตาออก acting ออก
ออกสายตา ออกผิวอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้อ่ะ
ก็เขาถึงว่าความเครียดทำให้คนตายได้นะ
อืมเพราะฉะนั้นแบบ เครียดได้แต่ว่าต้องรักตัวเองด้วย เพราะว่าความเครียดมันคือทำให้เกิดโรคอะไรเยอะมากๆ
แม่
แล้วก็นี่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือพี่อะเป็นคนที่แบบสมัยก่อนก็แต่งหน้าทุกวัน
ใช่
แล้วก็มีช่วงที่รู้สึกว่าก่อนมาทำเซวาหน้าไม่ดีเลยรูขุมขนกว้างอะไรต่างๆคือแบบว่ายอมแพ้มากๆว่าแบบดีนะที่แบบเป็นดารามันยังมีแสงช่วยอะไรช่วยใช่ปะแต่ว่าตอนนี้พอมาทำแบบผลิตภัณฑ์ของตัวเองอ่ะก็เลยแบบเฮ้ยรู้สึกว่าคนสมัยเนี้ยมันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่เมื่อก่อนแบบดาราต้องรักสวยรักงามใช่ป่ะแต่ตอนเนี้ยประชาชนทั่วไปอ่ะทุกคนแบบเฮ้ยบางคนดูดีแบบบางคนแบบ
อืม อืมอืม อืม อืม ครับ อืมอืมอืม
รักสวยรักงามขึ้นเยอะมากๆทั้งผู้หญิงผู้ชายอะไรก็เลยทำผลิตภัณฑ์ดีๆออกมาให้ไง
ใช่คือ เมียนคือพี่น้องคือยังเซวาเซวานี่แหละตัวนี้คือบอกเลยว่ามันมันเหมาะคนที่ที่อยากหันมาดูแลตัวเองสมัยก่อนเนาะ
อืม ใช่
ล้างหน้าน้ำเปล่าก็จบคนคนตามแบบอ่ะสมมติคนแบบชิวๆบางคน
ตอนนี้ไม่ได้สมัยก่อนอากาศมันดีกว่านี้บิ๊ก
ใช่ คือคนมันชิวสมัยก่อนคนมันชิวอ่ะหมายว่า
เออคนแบบ
ล้างหน้าก็ล้างแล้วหน้าฉันก็ไม่ซีเรียสแต่ว่านี่มันมีกล้อง
ง่ายๆเออ
มันมี
มันมีมันมีสื่อ
โลกมันเปลี่ยนอ่ะ
โลกมันเปลี่ยนเรามันต้องมีความมั่นใจอ่ะนึกออกปะทุกคนอยากแบบ
ใช่ แล้วทุกคนต้องถ่ายรูปลงเฟซบุ๊ก ต้องอัปเดตอันนั้นอันนี้ลง เฟซบุ๊ก ต้องลง ไอ จี อะไรคือแต่ก่อนไม่
ทุกคนก็ไม่อยากผ่านแอปไง
ใช่
เดี๋ยวเขาจะเจอตัวจริงแล้วเขาจะแบบอ้าวไม่เหมือนในรูป
ไม่ผ่านได้แต่ว่าก็อยากให้มันดูแบบใกล้เคียงกันหน่อย
ผ่านได้แต่ว่าแต่ว่าให้แบบอ่ะถ้าเกิดเราทำงานตรงนี้อย่างอย่างบิ๊กอย่างเงี้ยคนเห็นในรูปกับตัวจริงก็เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยทำไมในตัวจริงมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องดูดีตัวจริงแล้วต้องดูดีด้วย
ครับ เพราะว่าผิวหน้าสำคัญเลยถ้าเกิดเป็นสิวเป็นรูขุมขนอะไรเงี้ยเวลาเราออกไปข้างนอกไม่มั่นใจเลยนะ
ใช่เราก็ไม่มั่นใจมันก็จะมีช่วงที่แบบผิวเราก็ไม่ได้ดีตลอดนึกออกปะพอผิวไม่ดีเราก็รู้สึกไม่มั่นใจแล้วก็ทำอะไรก็ไม่ happy
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออตอนเนี้ยผลิตภัณฑ์ความสวยความงามพวกเนี้ยทำออกมาตอบโจทย์ทุกคน
อืม ครับ
ไม่ใช่เฉพาะคนที่รักสวยรักงามอย่างเดียวคนที่แบบอยากดูแลตัวเองดีๆอยากแบบมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้
แม่อายุห้าสิบแล้วสั่งมาแล้วค่ะเขาบอก
ขอบคุณนี่คนคนอายุมากก็สามารถใช้ได้นะ
อืม
แบบโฟมล้างหน้าตัวเนี้ยมันไม่ใช่แค่ ใช้แบบจำกัดคนอะคือตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงแบบคนแก่อะเพราะว่าบิ๊กเมื่อก่อนเนี้ยอากาศมันไม่แย่อย่างนี้จริงฝุ่นเยอะ
ครับ อืม
ว้าย
อะไรนะ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
เอาเลยเหรอ
มีข่าวดีมาบอกอ่ะ
ข่าวดีอะไรอ่ะ
เอฟ ซี รออยู่ คนของคนของเราเอง
คนของเราเอง ข่าวดีอะไรครับพี่วุ้นวันนี้มีอะไรจะบอก เอฟ ซี หรือเปล่า
เอฟ ซี F
เอฟ ซี จะได้กดเพิ่มอีก
อะไรนะเอาอีกทีสิ อ๋อโฟมล้างหน้า นี่เธอรู้หรือยังเนี่ย
คร่าวๆนะครับก็รู้ก็แอบฟังมาอยู่แต่ว่าก็ก็รอฟังจากปากพี่วุ้นด้วยเหมือนกันเนาะ
เอ อ โอเคค่ะ
ผ่านไลฟ์สดนี้เลยเป็นสักขีพยาน
วันนี้นะคะเราจะมีพรีเซนเตอร์คนใหม่ของเซวานะคะนั่งอยู่ข้างๆวุ้นขอตบมือต้อนรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ ก่อนจะมาเป็นพรีเซนเตอร์ก็บอกแล้วว่าคนที่เป็นพรีเซนเตอร์ของเราเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเลือกใครก็ได้นะเราต้องเลือก real user หรือคนที่ใช้จริง
ใช่
แล้วสามารถพูดได้จริงๆว่ามันแบบรู้สึกยังไงออกมาจาก inner ข้างในจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคนนี้คือเป็นแบบคนที่ใช้จริงก่อน
ครับ
นะแล้วก็ก่อนนั้นหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆแบบ up level เนอะอะให้รีวิวตอนนี้ก็แบบว่าต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเซวานะคะแบบ
<laughs> อ่า
happy มาก ดีใจไหมคะ
พี่น้องมาบอกดีใจที่แห้งครับพูดไม่ออกคนอุ๊ยคนเม้นเยอะมาก
เย้มีคน congrats เยอะเลย
ดีใจดีใจที่ ดีใจที่เออพี่บุญเพื่อนเพื่อนกับเพื่อนกับเลือกเข้านะครับพี่น้องเลือกพี่บุญฟินแลนด์เป็นพรีเซนเตอร์คำว่าพรีเซนเตอร์เนี่ยมันมีมากอะไรมากกว่าคำว่ารีวิวหรือว่าโฆษณามันต้องใช้จริงมันต้องเข้าใจสินค้าแล้วมันต้องชอบจริงๆ
อ่า ใช่
และส่วนตัวผมอะผมเป็นคนตรงๆดีก็บอกไม่ดี
อืม
เลิศก็บอกว่าถ้าเกิดเลิศก็บอกเลิศใช่ไหมไม่ดีก็คือผมบอกไม่ดีเพราะแล้วมันเกิดจาก
อ่า เออ
เราชอบก่อน
ใช่คือจริงใจก่อนจริงใจกับคนที่แบบเขาดู
ชอบก่อนแล้ว แล้วมันบังเอิญด้วยหลายๆอย่างมันต้องมีเรื่องเล่าอีกเยอะความบังเอิญบังเอิญจริงๆหลายๆเรื่อง
ใช่ อืม
เย่เย่เย่เต็มเลยมีคอมเมนต์เย่เย่เย่เต็มเลยพี่น้อง
<laughs> อึ้งอยู่อึ้งอยู่
และ แล้วก็วันนี้ อันนี้หรือว่าที่เป็นราคาปูฉลองปูแบบเปิดตัวพรีเซนเตอร์หรอ
ฉลองเปิดตัวพรีเซนเตอร์ค่ะ
บังเอิญแล้วนะนี่ ใช่จากสามเก้าเก้าหลอดเนี้ยสามเก้าเก้าวันนี้เหลือเพียงแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีเหมือนเป็นราคาฉลองเปิดตัวพรีเซนเตอร์
อืม ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โอ้ยมีคนตบมือเยอะเลยอ่ะดีใจ
จะตบแรงเขากลัวเกรงใจลูกค้าข้าง
เก่งใจลูกอ่ะมีคนตบมือในรูปเต็มเลยอ่ะ
ใช่ หลอดเดียวสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่ขายขายแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ค่ะ อืม
และสี่หลอดพันกว่าไม่ขายขายเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีครับ
สี่หลอดนะคะปกติเนี่ยคือราคาราคาเต็มเต็มเลยนะ
เอาเอาเอาสั่งเพิ่มก่อนดีกว่าเขาบอก
โอ้ยมีกระดิ่งอุ้ยขอโทษมีกระดิ่งให้ด้วยอ่ะทำไมเพิ่งมาล่ะ
กดได้ใช่ไหมอยู่นี่ กดได้ใช่ไหม
เอาไว้นี่แล้วกันได้ป่ะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอดูก่อนปกติอ่ะถ้าซื้อทั่วไปสี่หลอดนะไม่ใช่ราคาโปรหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก
มีแต่เราเนาะ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหกสี่หลอดแต่ว่าวันนี้
สี่หลอด
ต้อนรับพรีเซนเตอร์คนใหม่ของเซวานะคะเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ เย
เลิศมาก
้ เฮ้ยแฟนคลับเธอรักเธอนะเขาแบบดีใจแทนเธอเยอะมากเลยอ่ะ
สุดยอดเลยค่ะ
อืมยินดีด้วยทุกคนเลยเธอคนรักเธอเยอะจริงๆสุดยอดสุดยอด
ใช้อยู่ค่ะใช้ดีมากดีใจมากค่ะดีใจและยินดีด้วยนะคะน้องบิ๊กฟินแลนด์
ด้วย เออ แบรนด์พี่วุ้นคือสุดละพ่อ
เออ
เห็นไหม <laughs> เขาใช้หลายตัวนะเมื่อกี้แฟนคลับบอกว่านอกจากใช้โฟมแล้วยังใช้พวกเซรั่มอะไรของเราด้วยก็ขอบคุณทุกคนนะคะ
อืม โอ้ยจะได้ไปเปลี่ยนโฟลหน้าจริงๆแล้วเหรอหน้าใหม่แล้วนะเขาบอก
โอ้ย น้องดาวน้องดาว